ตอนนี้เราก็มาถึงบัลโคนี คอร์ทยาร์ดศรีราชากันแล้วทุกคน เดี๋ยวรอพ่อไปเช็คอินก่อน เรามาเร็วนะ เรายังเข้าห้องไม่ได้ พี่เขาก็ให้เราไปเล่นฮาร์เบอร์แลนด์ก่อนเลย เช็คอินเรียบร้อยก็จะได้เหรียญมาหยอดตู้กาชาปองนะ ที่นี่เขามีกิจกรรมสำหรับเด็กเยอะเลย มียิงเลเซอร์ ฮาร์เบอร์แลนด์ ห้องเล่นกอล์ฟ แล้วก็ห้องเกมด้วยทุกคน อ้าว หยอดได้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ได้รถบรรทุกนะ อีกอันหนึ่งได้อะไรคะ ได้เป็นปากกาจิ๋ว เดินขึ้นไปดูชั้นสองกันว่ามีอะไรบ้าง อุ๊ย มีเลเซอร์ตรงนี้ด้วย ทางขวาเนี่ยก็เป็นห้องอาหารสำหรับอาหารเช้าของเรา ถ้าจะเล่นเลเซอร์ก็ต้องจองคิวก่อนนะทุกคน น่าเล่นมากเลยอ่ะ ขึ้นไปข้างบนต่อ อันนี้ถึงฮาร์เบอร์แลนด์หรือยังลูก
อ๋อทางเข้าต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง
อ้าว อยู่ชั้นสามนี่เอง ไป เงาลงทางนี้เหรอ
หนูไปเล่นสไลเดอร์สีฟ้านะ
ลงไปเลย
เอาไปเพราะว่าหนูอยู่ในฮาร์เบอร์แลนด์แล้ว
พ่อโทรมาตามแล้วได้ห้องแล้วไปกันค่ะ ไปดูห้องของเรากัน ฮาร์เบอร์แลนด์นี่มีให้เล่นเยอะจังเลย มาแวะห้องเกมก่อนแป๊บนึง ระหว่างทางเดินไปที่ห้องของเราอะค่ะ เล่นเกมอีกแล้ว โอ๊ยโอ๊ย ชุดบ้านเล็กน้อย จะลงไหมเนี่ย อ้าว ลงจ้า เอ้ย ลงแล้ว โอ้ สนุกกันใหญ่เลย จะได้ไปที่ห้องไหมเนี่ย มาแข่งกับพ่อต่ออีกค่ะ มีกิจกรรมให้เล่นเยอะมากเลยอะที่เนี่ยเนาะ อ้าว เด็กคนนี้อยู่ตรงนี้เอง ตรงนี้เป็น
ห้องครัวค่ะ
ห้องครัวค่ะ หุยน่ารักจังเลยอะ
ตู้เย็น
ตู้เย็นด้วย แล้วก็เป็น ทีวี แล้วก็มี
ไว้นั่งสบายสบายนั่งแบบนี้
โหมันเป็นแบบกระจกอะนะคะ แล้วก็เป็นห้องนอน มันก็เลยดูกว้างนะคะ เปิดเข้ามาเป็นห้องน้ำจ้า มีอ่างด้วยนะ
แล้วต่อไปไม่ตก
เปิดดูผ้าม่านกันสิคะ อ่านี่มีตู้เสื้อผ้าอยู่ตรงนี้นะคะ
อุ้ยมองเห็นฮาร์เบอร์แลนด์ด้วย
ว้าวเห็นวิวอะไร
ฮาร์เบอร์แลนด์อยู่
อ๋อ วิวฮาร์เบอร์แลนด์ แล้วก็เป็นนี่ สระน้ำอยู่ตรงนี้เลย
อ๋อ
สวนน้ำอยู่ข้างบนนี้นะคะ ก็จะเป็นตึกๆแบบนี้นะที่โรงแรมนะคะ
ตรงนี้ไม่สามารถออกไปได้นะคะ
ค่ะ ไม่ออกไปไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเรารอกระเป๋ามาแล้วก็
ไปเล่นน้ำกัน
ไปเล่นน้ำกันค่ะ ไปเรียนว่ายน้ำมาแล้ว มาหัดลองดูหน่อยว่าได้จริงหรือเปล่า อ้าว ท่าก็พอใช้ได้นะเนี่ย ว่ายไปถึงเลยจ้า
เล่นตรงนั้น
ว่ายกลับมาอีกรอบนึง อ้าว ตอนนี้เปลี่ยนท่าแล้วค่ะ ไหวไหมเนี่ยแบบเนี้ย ลงไปเล่นเครื่องเล่นข้างล่างบ้างดีกว่า ต้องเดินลงบันไดไปนะคะ เดี๋ยวใส่รองเท้าก่อน โซนนี้จะเป็นของเด็กหน่อยมีสไลเดอร์ด้วย แล้วก็มีอุโมงค์น้ำ เอาน้ำเทลงมาแล้วจ้า โอ้โห สนุกกันน่าดูเลย